Bew pakorn Shop รับฟาร์ม map ต่างๆ Grow a Garden Toilet Tower Defense Hunty Zombie Fish It Garden Tower Defense Skibidi Tower Defense แล้วยังมีRobux แท้อีกด้วย รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับ เราอยู่กันใน map Anime Last Stand กันนะครับผม คลิปนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาพาลงตัวของ FE โหมด FE นะครับผมหรือที่เรียกกันแบบชื่อเต็มๆ ก็คือจะเป็น Final Expedition นะครับ อันนี้คือโหมดนี้นะ ซึ่งเป็นมีหลายๆคนเนี่ยขอมาเนาะว่ามันลงยังไงลงแบบไหนอะไรแบบควรใช้ทีมอะไรอย่างนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวานถ้าเป็นก็น่าจะเมื่อวานแหละผมไลฟ์ได้มีการไลฟ์เนาะแล้วผมก็มีการลง Final ตัวไอโหมดเนี้ย FE แล้วให้ดูไปแล้วในไลฟ์นะครับ แล้วผมก็อัดคลิปจากไลฟ์มาเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำทีมแล้วก็แนะนำสิ่งต่างๆนะตอนนี้ก่อนแล้วพอแนะนำเสร็จเนี่ยหลังจากนี้มันจะเป็นคลิปที่ผมอัดในไลฟ์นะครับเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการแนะนำตัวของโหมดนี้ก่อน โหมดนี้นะครับจะอยู่ตรงตัวของ spawn เลยตรงนี้นะ นี่ตรงที่เซนิสึยืนอยู่เนาะอ่ะพอเข้ามาเนี่ยโหมดนี้นะครับจะมีให้เลือกอยู่ 2 โหมด อันนี้อย่าเพิ่งไปสนใจมันนะมันยังไม่มีเนาะสองโหมดก็คือจะเป็น Easy กับ Hard เนาะซึ่งแต่ละโหมดเนี่ยมีความยากแตกต่างกัน Easy ก็สมกับชื่อ Easy เลย Easy เนี่ยก็จะมีทั้งหมดเนี่ย25 ด่านเนาะแล้วก็เงื่อนไขในการลงเนี่ยก็คือสามารถที่จะเอา Godly ไปได้ 2 ตัว trade on ก็คือใช้ trade ได้ปกติก็คือใครมี buff กิจก็ใช้ buff กิจเนาะฟาร์มเนี่ยก็คือสามารถเอาไอดอลกับบูมาไปได้ แล้วก็ buff เนี่ยก็จะเป็น buff ทั่วไป buff เนี่ยผมไม่แน่ใจน่าจะเป็น อันเนี้ยผมไม่ทราบเนาะอาจจะเป็นตัวของ Enchant ก็ได้ หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้เนาะแล้วก็ Skill Tree on สามารถใช้ Skill Tree ได้ แล้วก็ Soul สามารถใช้ Soul ได้นั่นเอง ในส่วนของข้างในเนี่ยก็คือจะได้ของตามนี้เนาะนี่ ตามนี้เลย ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของโหมด Hard เนาะ โหมด Hard เนี่ยจะมีทั้งหมด 50 ชั้น แต่จะมีความยากกว่า Easy เยอะ แต่ก่อนอะ Easy กับ Hard ไม่ต่างกัน แต่ตอนนี้ Easy กับ Hard อะมีความแตกต่างกันมาก ตรงที่ Easy เนี่ยลงไปเรื่อยๆ ต่อให้คุณจะลงยากระดับแบบ คือในโหมดเนี้ยมันจะมีให้เลือกแบบเพิ่มความยากเนาะ ทั้งเป็น dungeon แล้วก็ double dungeon เนาะ ถ้าใครแบบอยากให้ผ่านแบบอยากได้ของเยอะๆ ก็เลือก double dungeon เยอะๆสำหรับ Easy Mode นะ ส่วน Hard Mode เนี่ย ก็จะเป็น อ่ะ เดี๋ยวผมดูเงื่อนไขกันก่อนแล้วก่อนเนาะ Hard Mode เนี่ยมี 50 ชั้น Godly ใส่ได้แค่ตัวเดียว แล้วก็ตัวของ trade เนี่ยก็ใช้เป็นใช้ไม่ได้เออ trade ใช้ไม่ได้ ฟาร์มก็ใช้ไม่ได้ เอาตัวเงินไปไม่ได้ด้วย buff เนี่ยก็ใช้ไม่ได้เออแล้วก็ตัวของแต่ว่าใช้ skill tree ได้ แล้วก็ soul ได้ใส่ soul ได้นะ ทีนี้เนี่ยด่านของโหมด Hard Mode เนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ถ้าใครเล่นถึงด่าน 50 เนี่ยมันจะมีการันตีกล่อง Godly เนาะ ซึ่งกล่อง Godly เนี่ยมันมีโอกาส 1%ในการที่จะได้เวลาเราลงผ่านแต่ละด่าน หรือเราเลือกแบบสมมติว่าถ้าเราลงผ่านด่าน 2 เสร็จปุ๊บมันมีให้เลือกระหว่าง double dungeon กับ dungeon แล้วเราเลือก double dungeon อะไรอย่างนี้สมมุตินะ double dungeon เนี่ยน่าจะยากสุดละ double dungeon ปุ๊บ มันจะสุ่มกล่องมาให้ ก็แล้วแต่ดวงด้วยว่าจะได้กล่องอะไรเนาะยิ่งเพิ่มเขาเรียกว่ายิ่ง ขึ้นแบบเลือก double dungeon ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยก็ยิ่งจะได้ของเยอะขึ้นประมาณนั้น ต่อมาทีนี้ถ้าให้ถามว่าจะลงโหมดไหนดี ผมก็จะบอกว่าสำหรับผมอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะสำหรับผมเนี่ยผมชอบลงอะไรชิลๆแล้วก็ไม่ซีเรียสอะไรมาก คือถ้าเป็นผมผมจะลงแค่ easy พอไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ ลงเน้นปั๊ม ปั๊ม reroll นะครับ ส่วนของที่ได้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูหลังจากแบบไอ้ที่ผมอัดคลิปไว้ในไลฟ์นะ เพราะว่าตอนนี้ผม <laughs> เปิดกล่องไปหมดแล้วเนาะเดี๋ยวให้ไปดูหลังตรงไอ้ตรงคลิปท้ายคลิปนะครับ มันน่าจะอยู่ท้ายคลิปนะ ส่วนต่อมาสำหรับ hard mode ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบความท้าทาย มันก็จะยากนิดนึงตรงที่มันไม่มีตัวเงิน แล้วก็ใช้เงินจำกัดอันนี้เหมาะมากสำหรับใครที่อยากได้ของเยอะๆ แล้วก็ชอบความท้าทายเล่นแบบ ถ้าโหมด hard เนี่ยผมไม่แน่ใจนะ น่าจะเล่นสัก 2 ชั่วโมงได้ ถ้ายากมากก็อาจจะเคลียร์อยู่สักพักนึงเลยอ่ะเออน่าจะแบบใช้ความคิดอยู่สักพักเหมือนเราลงทัวร์นาเมนต์อะไรอย่างนั้นเลยเนาะแต่ว่า easy เนี่ยมันไม่ต้องคิดอะไรมากวางตัวเงิน แล้วก็วางตัว godly ที่เรามีอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะทีนี้ในส่วนของทีมที่ผมแนะนำเนี่ย ผมจะมีอยู่ 2 ทีมก็คือจะเป็นทีม Easy กับทีม Hard Mode นะครับ ก็ Easy Mode กับ Hard Mode เนี่ยมันก็จะมีเป็นทีมที่แตกต่างกันนิดนึงอ่ะผมจะอธิบายในคลิปนี้ด้วยรวมถึงว่าควรทำ Godly ตัวไหนด้วยเผื่อแบบเป็นพิจารณาในการเอามาทำเนาะแต่จริงๆอ่ะผมอธิบายในจัด tier list แล้วแหละที่ผมแนะนำในการแบบเป็น Godly ที่พกไปสำหรับ Easy Easy เนี่ยผมแนะนำเป็นตัวแรกก็คือจะเป็นนารุโตะที่เป็น leader ต่อมาก็จะเป็นโจนี่เนาะโจนี่ก็ตรงนี้จริงๆอ่ะโจนี่กับนารุโตะถ้าถามว่า สองตัวเนี้ยความเก่งมันต่างกันยังไง คือถ้าคุณต้องการตัวต้นเกมที่ดีในการลงทั้ง ลง Easy อ่ะเดี๋ยวเรื่อง hard เดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งเรื่อง Easy ตัวต้นเกมที่ดีคือโจนี่ ถ้าหลังจากเนี้ยไอคลิปที่ผมจะลง IFE ให้ดูอ่ะผมจะส่วนมากผมจะวางแต่โจนี่อย่างเดียวเลย เพราะโจนี่เป็นตัวต้นเกมที่เก่งมาก ถ้าสมมติว่ามีตัวหลุดเริ่มมีตัวหลุดเนี่ย โจนี่สามารถดึงตัวนั้นอ่ะเดินถอยหลังกลับมาได้ แต่มันก็มี cooldown เนี่ยมันจะมี skill หนึ่งที่ทำให้มอนเดินถอยหลังได้ ถ้าหลุดวง ถ้าจะไม่ผิดเหมือนมันจะอยู่กับตัวของตัวนี้นะ ตัวของ Stand มันจะทำให้ มอนเนี่ยที่เดินหลุดวงไปเลยนะ เดินถอยหลังกลับมา แล้วเราก็จะตีซ้ำได้ ทีเนี้ยไอการตีซ้ำอ่ะมันก็ ต้องรีบตีให้มอนตุย ถ้ามอนไม่ตุยมันก็จะเดินออกวงสุดท้ายก็หลุดอยู่ดีอ่ะต่อมาก็เป็นนารูโตะคือนารูโตะเนี่ยที่ผมแนะนำเพราะว่าสมมุติว่าคุณเลือก double dungeon ไปเรื่อยๆ แล้วมัน ยากตัวนารูโตะจะเป็นตัวที่ค่าอัพถูกและ damage ดี มันคือตัว late game ตัวต้นเกมมันสู้โจนี่ไม่ได้หรอกแต่ late game ปุ๊บ damage มันเวอร์มาก ณตอนนี้เอาจริงๆเนี่ย godly ตัวเนี้ยอย่างนารูโตะเนี่ยเป็น damage ที่น่าจะแรงแบบโคตรแบบแรงมากอะแรงสุดๆเลยสำหรับ late game นะ ผมไม่ได้บอกต้นเกมนะ late game เนาะผมก็ให้จัดอย่างนี้ แต่ถ้าถามว่าไม่มีนารูโตะได้ไหมได้อะผมในกรณีผมบอกแล้วนะ ถ้าแบบ มีนารูโตะนะ แต่เดี๋ยวผมจัดทีมแบบไม่มีนารูโตะให้ดู อันนี้ผมก็จะเป็นทีมนี้เนาะแล้วก็จะเป็นตัวของตัว Wonder of You ก็ได้ หรือจะเป็นลูลูทก็ได้ก็จะง่ายกว่า ถ้าเป็นลูลูทจะง่ายมาก เดี๋ยวนะแป๊บนึง ถ้าเป็นลูลูทเนี่ยจะง่ายนี่ถ้าเป็นลูลูทนะง่ายเลย แล้วก็ตัวเงินหนึ่งตัว ตัวเงินหนึ่งตัวก็เป็นไอดอลคืออย่างนี้ผมลืมบอกอย่างหนึ่งการที่เราลงทั้ง Easy แล้วก็ Hard เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ด่านหนึ่งเลยอ่ะมันจะให้วางมันจะให้ใช้ได้แค่4ตัว 4ตัวเลยนะ แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเล่นไปเรื่อยๆอ่ะมันจะสามารถปลดล็อกไอช่อง2ช่องหลังได้ แต่ Easy อ่ะผมแนะนำว่าไม่ต้องไปปลดอะไรหรอกใช้แค่4ตัวพอ แต่ว่าไอ Hard อ่ะค่อยไปปลดก็ได้สำหรับใครแบบเผื่อแบบเล่น double dungeon บ่อยๆ แล้วไม่ไหวอะไรอย่างนี้ นี่อันนี้คือทีม Easy เนาะทีนี้ถ้าเป็นในกรณีที่คุณไม่มี นารูโตะใช้อะไรดี ผมก็แนะนำว่าเอานารูโตะออกแล้วเอาจอห์นนี่เป็น lead อย่างนี้นะ จอห์นนี่เป็น lead แล้วเอาตัวของ Wonder of You ใส่เข้าไป ทำไมถึงเอา Wonder of You ใส่เข้าไป ก็อย่างที่ผมอธิบายตอนแรกไปว่า ถ้าในกรณีที่มอนมันหลุด อ่ะคุณไม่มีจอห์นนี่นะเอ้ยคุณไม่มีนารูโตะนะมอนมันหลุด แล้วมันโดนทำให้เดินถอยหลังณตอนนั้นอ่ะมันหมายความว่ามันมี cooldown แล้วถ้ารีบ คิวมอนไม่ทันมอนมันก็จะหลุดถูกไหม คุณก็แค่ต้อง chain CC ใส่มัน ซึ่งตัวของ Wonder of You เนี่ยก็มี CC หรือถ้าคุณไม่มี Wonder of You คุณก็ใช้ตัวของยูตะเพื่อ chain CC อ่ะยูตะยูตะอ่ะยูตะนะ ยูตะอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ หรือถ้าคุณไม่มียูตะ คุณก็ใช้ตัวของยูโน่ ยูโน่ อย่างนี้ ยูโน่ไหมยูโน่ยูโน่เออ ตัวนี้ หรือถ้าคุณไม่มีอีกอ่ะ ก็ทัตสึมากิ คือผมจะบอกว่าคุณก็แค่เอาตัว support ไปช่วย ให้ตัวของโจนี่เนี่ยได้ตีเรื่อยๆ แค่นั้นเองเนาะส่วนวิธีการเข้าไปเล่นน่ะ ผมแนะนำว่าให้อัพแต่ stand พอ เพราะ damage ของโจนี่มันอ่ะ ค่อนข้างที่จะ เฉยเฉยเฉยๆมาก แต่มันเก่งที่ stand โจนี่เนี่ยเก่งที่ stand เลย damage stand อะเวอร์มากแบบตี 1B กว่าตีอยู่ประมาณ 3 วิอะไรอย่างเงี้ย นี่เนาะแล้วก็ใส่ตัวโซ super strength ไป super strength ก็เป็นโซ อันนี้เนาะที่ทำ damage 18.8%ทำ mini boss 8.8 แล้วก็บอส 8.8%นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมในส่วนของทีม Easy ถ้าแบบว่ายังไม่ได้ทำนารูโตะแล้วอยากจะฟาร์มตัวของรีโลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มาทีนี้ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของโหมด hard โหมด hard เนี่ย ตัดตัวเงินออกได้เลย คือมันทีมดั้งเดิมเลย ถ้าลงโหมด hard เนี่ย ถามว่านารูโตะกับจอห์นนี่เอาอะไรดี ผมแนะนำเป็นจอห์นนี่ เพราะว่านารูโตะต้นเกมมันพอเล่นไปสักพักหนึ่งอะถ้าคุณเริ่มไต่ขึ้นไปหอสูงๆอะไม่ใช่ว่านารูโตะไม่ดีนะ แต่ว่าต้นเกมจะเล่นลำบากนิดนึงเนาะแต่ถ้าได้อัพอะนารูโตะก็เก่งเลย แต่ทีเนี้ย คือด้วยความที่มันพอเล่นขึ้นไปสูงๆอะส่วนมากการที่จะเล่นง่ายอะเขาเน้น CC กัน CC แบบเยอะๆเลยนะ ก็ต้องใช้จอห์นนี่ กันหลุดอะจอห์นนี่ตัวกันหลุด 2 ตัว Wonder of You กัน กันตัวแบบทำแบบ chain CC ให้มันชะงัก แล้วก็ทำให้โดน damage แรงขึ้น 3 ก็เป็นตัวของลูลูที่จะเอาไว้คิวมอนเสร็จมันก็จะปล่อยตัวของไอ้นี่โผล่มาใช่ไหมปล่อยมาให้ชนมอนอะไรอย่างนี้เนาะ summon มอนมาชนอะไรอย่างนี้เนาะจะได้แบบว่าให้มอนไม่หลุดนะครับ ต่อมาก็ เป็นตัวอย่าง support ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลย อย่างพวกยูตะอะไรอย่างเงี้ยที่เอามา chain CC อย่างเงี้ยยูตะก็จะมีลิกะเอาไว้ทำ CC ใส่ใช่ไหมแล้วก็ทำให้มอนมันเดินย้อนหลังได้อีกอะไรอย่างงี้ หรือว่าจะเป็นเอาแบบยูโน่มาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ยูโน่ที่แบบเอามาอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ ตัวของทัสึมากิยูโน่ก็ทำ slow ได้ทัสึมากิก็ทำ slow ได้เหมือนกันทัสึมากิก็เอามาแทนยูโน่อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยอันนี้คือ 6 ตัวละครเผื่อแบบทุกคนต้องการปลดเนาะเอายูโน่ออกก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนตัวอื่นอย่างเช่นถ้า ผมนึกออกตอนนี้นะ เอาแบบซีซีหนาๆหรือจะเป็นโกโจก็ได้อะโกโจมาวางพอให้เนี่ย คือถ้าเอาไป 6 ตัวไม่ได้หมายความว่าต้องอัพ 6 ตัวนะทุกคน เอาไป 6 ตัวอัพแค่ stand ของจอห์นนี่ตัวเดียว วางจอห์นนี่ อัพ stand แล้ววาง CC ใส่แล้วแต่สถานการณ์ประมาณนั้น แต่ผมแนะนำนะ ถ้าวางจอห์นนี่เสร็จให้วางลูลูต่อ แล้วก็ค่อยวาง Wonder of You ตามลำดับ ที่เหลือถ้าเริ่มไม่ไหวเนี่ย เริ่ม chain CC ใส่ประมาณนั้น ก็ตัวอื่นถ้าใครมองแบบว่ามี support อย่าง หรือจะเอารอไปก็ได้อย่างเงี้ยอย่างรออย่างเงี้ยก็คือกด skill warp มอนสมมติมอนจะหลุดแล้ว แบบ CC เราไม่เหลือแล้วอะไรเงี้ย warp มอนกลับ ประมาณนั้น อะไรอย่างนี้เนาะเนี่ย นี่อันนี้คือทีมที่ผมแนะนำนะครับ แล้วก็คลิปหลังจากนี้จะเป็นคลิปที่ผมอัดไว้ก็สามารถที่จะลองดูกันได้เนาะว่ามันเป็นยังไง อันนี้คือเป็นในส่วนของโหมด easy เนาะส่วน hard เนี่ยผมไม่ได้ลงให้ดูนะครับ เพราะว่ามันน่าจะลำบากอะผมเคยลงแล้วแหละมันลำบากมากแล้วก็เหนื่อย แต่อันนั้นอะผมลงก่อนที่เขาจะโดนตัวของ FE จะโดน nerf เนาะผมไม่รู้ว่าโดน nerf หนักขนาดไหนนะ แต่คิดว่าน่าจะไม่เยอะหรอกใครเคยลงโหมด hard แล้ว มีทีมหรือมีอยากจะแชร์ทีมอะไรเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันได้นะครับ แล้วบอกว่ามันยากหรือมันง่ายเนาะช่วยบอกผมหน่อย <laughs> ผมไม่อยากลง FE อะผมเอาเวลาไป AFK Halloween แล้วก็ถ้าเล่นมือผมก็คงลงแค่ Easy เอาแบบชิวๆไม่คิดอะไรมากประมาณนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปดูวิดีโอที่ลงตัวของ โหมด FE กันนะครับปะ
สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี้ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นะครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผม ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เนี่ยผมกลัวแบตเสื่อมเนี่ยผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ MVIP นะครับผมซึ่งราคานะครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่ 1 เท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึง 3 เท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว MVIP เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวนะครับแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone นะครับสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เนี่ยพอเราลงเสร็จใช่ไหมทุกคนมันก็จะมี Final Shop มาแบบนี้นะ Final Shop นี่ Final Shop โผล่มาเลยแบบอัตโนมัติ แล้วมันก็จะมีโซปาขาย โซฟาขาย อันนี้คือโซปาไม่ได้แบบขายแล้วใช้ได้เลยนะ เราต้องเอาไป craft อีกทีนึงนะ <laughs> แล้วก็มีของพวกนี้ขายอะไรอย่างเงี้ยจะซื้ออะไรก็ซื้อเลยนะครับผมก็จะซื้ออันนี้ <laughs> เข้ามาเพื่อซื้ออันนี้โดยเฉพาะ อะไรอย่างเงี้ยอ่ะอย่างสมมติเรามี Mythic Shard เห็นไหม Mythic Shard เนี่ย25อันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยรับเต็มนะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบอันเนี้ย reroll อีก100อันอย่างเงี้ย เห็นไหม รับเต็มอีกอันเนี้ย มันจะได้ก็ต่อเมื่อเราไปเปิดตัว เปิดไอ้อะไรนะ เปิดตัวกล่องที่อยู่นอกอีกทีนึง อ่ะเดี๋ยวทีนี้พอจบปุ๊บมันยังไม่จบนะเราจะออกไปเปิดกล่องที่เราลงมา25ด่าน ไปเอาแบบชิวๆไม่ต้องซีเรียสได้ของแน่นอนเอา easy เหอะ คือ hard อ่ะมันเหมาะกับแบบ คนอยากได้ของเยอะแบบ ลงแล้วรวยอะไรอย่างเงี้ย ก็ลง hard แต่ก็จะท้าทายหน่อยก็จะเปื่อยหน่อยใช้เวลาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าลงแล้วก็ได้ของเรื่อยๆอะไรก็ easy ดีกว่าส่วนตัวชอบ easy มากกว่าคุณเห็นกล่องที่ได้มาไหมทุกคน โอ้โห ดูกล่องที่ได้มาเดี๋ยวผมก่อนว่ากล่องที่ หาง่ายสุดก็จะเป็น Shabby เนาะ Shabby Standard อ่านว่าอะไรนะ Prismatic ไหม <laughs> แล้วก็ Godly แต่ Godly เราไม่ได้เนาะได้ reroll มันจะได้ reroll แล้วก็ได้ไอ้เงินที่เอาไปซื้อของข้างในอีกทีนึงเรามาดูกันว่าจะได้เยอะขนาดไหนวิกดเลยอะเอาแบบ Shabby ก่อน เนี่ยมันได้ของไอ้พวกใน inn ด้วยอ่ะสมมติอยากจะ craft soul แล้วรู้สึกขี้เกียจลง inn ลงอันนี้ได้พวกนี้ด้วยได้ของทำ soul ด้วย กดเลย ได้เยอะไหม นี่ของตามนี้เลยเห็นไหมได้ reroll 211แล้วก็พวกของใน inn อะไรเงี้ยแต่มันไม่เด้งนะมันเด้งแค่นี้ อ่ะ reroll แล้วนะ211เมื่อกี้เราได้จากใน Final เท่าไหร่นะเราเรียกโหมดมันว่า FE แล้วกัน ในโหมด FE เราได้มาเท่าไหร่เมื่อกี้101อันนี้เท่ากับ311นะเราเปิด standard อีกเท่าไหร่อีก34กล่อง ได้มาอีก68 311เท่ากับตอนนี้ได้มาทั้งหมด379 379แล้วนะแล้วเราเปิดPrismatic 379นะ ปัง379เราได้ตัวของอันนี้มาอีก38 379ก็เท่ากับว่าเราได้มาประมาณ400นิดๆคือเมื่อกี้ต้องบอกก่อนว่าที่ลงไปอ่ะ เจอพวก double dungeon น้อยมากเจอแต่ dungeon double dungeon น้อยคือถ้าเราเจอ double dungeon บ่อยเนี่ยมันก็จะได้ตัวของ ไอตัวกล่องเนี่ยเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ดวงกากอะ ลงไม่ได้ไอตัวของ Godly เลยอะถ้าได้ Godly ก็จะได้เยอะกว่านี้ <laughs> แล้วก็บวกกับดวงด้วยว่าแบบว่าเราจะเจอตัว double dungeon เยอะแยะอะไรขนาดไหนอย่างเงี้ยส่วนไอโซที่เราบอกโซป่าเนี่ยก็ มา craft ตรงนี้มันก็จะใช้ของ จำไม่ได้นะใช้ของอะไรบ้างประมาณนี้ทุกคนก็อันนี้ของ Final Expedition นะครับ Expedition